ให้เสียงพากย์โดย Kineki
เน่ ซาโตรุ นี่คือเทคนิคที่ได้กล่าวถึงในการบรรยายก่อนหน้านี้น่ะ
อ๋อ นั่นสินะ อันนี้ก็คือ ช่วงนี้มันแบบ burn แล้วก็บูม ก็ทำแบบนี้ก็โอเคแล้ว เข้าใจไหม
อะไรล่ะเนี่ย ฉันไม่เข้าใจสิ่งที่นายพูด แต่หน้าตาดีมากเลยล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเกโทนายเข้าใจปะเนี่ย
เออ มันก็ยังงงๆอยู่เหมือนกันนะ
นายยังเข้าถึงได้ยากจังนะ
อย่าพูดแบบนั้นสิ นายมันอัจฉริยะยากที่จะเข้าใจอยู่แล้วนี่
ให้พูดให้ฟังอีกรอบไหมล่ะ
เออ ขอเวลาทำความเข้าใจสักครู่นะ
โอเค ไม่มีปัญหา
A few moments later.
คำอธิบายของโกโจอัจฉริยะมากจนฉันไม่เข้าใจว่าเขากำลังพูดถึงอะไร
อ๋อ แค่อยากเห็นใบหน้าที่สวยงามของซาโตรุในอารุป ถ้าไม่รู้จริงๆ จะไม่ถามซาโตรุหรอก ตรวจสอบเองได้เร็วกว่า
จริงด้วย เกโทไม่สนใจที่โกโจอธิบายเลยเหรอ
ก็มัวแต่มองหน้าซาโตรุมากไปหน่อยอ่ะ จนไม่ได้ตั้งใจฟังเลยด้วยซ้ำอ่ะ
ก็นั่นสินะ โกโจยากที่จะเข้าถึงเลยจริงๆด้วยสินะ
เอาเถอะ จะพยายามก็แล้วกัน
สู้ๆนะ
ทำไมมึงเข้าใจยากจังวะ